ค่ะพี่น้องคะกระแสหมอลำไอดอลพี่น้องคะมาอีกแล้วพี่น้องคะเปิดโตมาอีกแล้วเปิดโต
ค่ะ
กระแสไม่แผ่วเลยนะ
แมน
กระแสมีไม่เฮารุ่นทุกมือเลยเอาลุ้นคู่ใหม่เป็นใครที่เฉลยออกมาแล้วเนี่ย
โอ้ย กับท็
ล่าสุด
อปนรากรพี่น้องคะเป็นไป
เออ
ค่ะ
ตามโพสที่พวกเขาสามคนได้บอกไปว่า คนที่คู่ควรที่จะนั่งคู่กับคุณพ่อเอคุณพ่อเอเนี่ยก็คือต้องเป็นท็อปนรากรเท่านั้น
แมนแมน
ค่ะ
แล้ว
เราพูดไปเมื่อวานนี้ไหม
แมน
เรามาวิเคราะห์เมื่อวานนี้ว่าหลังจากที่เขาเปิดไปแล้วสองคู่ก็คือคู่ของคุณ
ใช่ใช่ แอนบอยนะ
แอน
ม
คะ
บอยก่อนแล้วก็มาเป็นคู่สองก็คือพ่อดับสอกับคุณบิวจิตรชริยา
า กับ แมน
ค่ะ
แล้วที่นี่เขามาวิเคราะห์กันเมื่อวานนี้ว่าแล้วคู่ที่เหลือล่ะคู่ของพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยเพราะว่าศิลปินในระเบียบวัฒนศิลป์หลายคนเลยนะที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหมาะสมที่สามารถเป็นกรรมการคู่กับพ่อเอ๊ะได้เ
แมนค่ะ
ค่ะ
พราะว่าสิเป็นผู้ใดเนี่ย น้องแต้ว
ค่ะ
กัญญาพร
แมน น้องแต้วสุ
แต้วอะไร
สุกัญญ
กัญญาค่
ราสุกัญ
า
ะ
ญา
ค่ะ
แล้วก็น้องหลายคนที่สามารถว่ามี
หลายคนหลายคนหลายคน
ที่สามารถเป็น commentator คู่กับพ่อเอได้แต่
ค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือเป็นคุณท็อป
ท็อปนรา
ค่
นารากร
กร
ะ
ถือว่าเหมาะสมนะ
ค่ะเหมาะสมเหมาะสม
เหมาะสมอีหลีด้วยความสามารถ
ค่ะ
ด้วยประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้วยเขาเอ่นมาอย่างนะความแบบมีกลิ่นนะความเก่งของคุณท็อปนารากรนะคือ
แม น
ค่ะ
ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว
วัยวุฒิคุณวุฒิก็ได้แหละวัยวุฒิ
อ่า
ค่ะ
คุณวุฒิก็ได้
แมน
คือเหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นที่ดราม่า
เออ
แมน
ของชาวเน็ต
แน่นอน
แมนบ่ด่ามาแน่นอน
โซเชียลนะคะพี่น้อง ค่ะ
แมน
เพราะว่าเหมาะสมสุดแล้ว
แต่ว่าถ้าเลือก แล้วไม่เหมาะสมเนี่ยชาวเน็ตก็จะก่อนแน่นอน
ดราม่า
แล้วที่สำคัญก็คือเลือกท็อปนรากรแล้วเราดูโค้ชที่มานั่งคู่เพราะว่าจะเป็นบิวจัชริยาจิตรชริยาที่นั่งคู่กับคุณพ่อดาบสอ
อ่า แมน
ค่ะ
คุณแอนอรดีนั่งคู่กับคุณบอยศิริชัย
คุณบอยสิริชัย
ค่ะ
แล้วกลับมามองที่ตัวคุณท็อปนรากรอ่ะฝีไม้ลายมือ
ได้
ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยเ
แมนคือ
ค่ะ
รื่องการลอกการรับสูสีเลย
สูสี สูสี
ค่ะ
สูสีเลยด้วยมาตรฐานเพราะว่าจะเป็นแอนกับบิวอ่ะบิวก็ถือว่าสู
อ่า ได
โอเ
สีนะ
้ได้
ค
เอาด้วยประสบการณ์นะประสบการณ์ล้วนๆนะ
แมน
อ่ะ แอนบิวมาเปรียบเทียบกับใส่
อืม
คุณท็อปเนาะ
อ่า
อุ้ยประสบการณ์คือสูสี
ค่ะ ช่วงนี้คุณท็อปนั่นละก่อนก็คือว่างานเยอะเนาะ
แมนครับ
ค่ะ
ล่าสุดอะไรนะคะพี่ยายา
ไป ล่าสุดท็อปคุณท็อปกับไปรายการ ดวลเพลงชิงทุนไปรับเชิญดวลเพลงชิงทุน
ค่ะไปรับเชิญ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสนั่งดูน้องๆ
ค่ะก็ไปให้กำลังใจน้องๆเนาะแล้วก็ไปโชว์เพลงเนาะ
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้อง
ก่อนหน้านี้ก็ไปรายการอันนี้นี่โจ๊กตัดโจ๊กไหมที่ชนะมาน่ะ
แมนชนะ
ค่ะ
เออเห็นบอกปีใหม่ลายมือบอธรรมดาเลย
ค่ะแต่ขนาดครูสลาก็ยังชมเนาะ
โอ้ แมนค่ะ
แมน
ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเหมาะสมกับ
แต่ อืม
เป็นกรรมการนั่งคู่พ่อเอ๊ะนะคะ
แมน
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องคะยังเหลืออีกคู่หนึ่งค่ะ ที่ตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นกันอีกค่ะ
อืม ไพ่ใบสุดท้ายเขาเอิ้นว่าไพ่ใบสุดท้าย
ไพ่ใบสุดท้าย
ผมว่าอีกไม่นานเกินรอพรุ่งนี้แหละ
อืม
เปิดมานี่
เฉลยแน่นอน
มืออื่นมือเฮือเนาะอืม
เปิดมามืออื่นมือฮื้อนี่แหละค่ะพี่น้องและก็ว่ากระแสของบอสโจโยมานินนะคะ
อือฮึ
มาคู่กับดราม่าอยู่แล้วนะ
แมนค่ะ
อืม
ต้องถือว่าต้องเลือกดีๆนะบอสโจอ่ะต้อง
แมน
โอ้โห
เลือกดีๆนะ
ตื่นเต้น
ครับ
เพราะว่าคนจ้องจับผิดสาวหน่อยนี่ก็คือแบบเพียบนะ
อืม
พอมีกระแสมาตลอดในเรื่อง
แน่นอน แน่นอน
ช่วงทางดราม่าเนาะ
แมน ครับ
แต่ว่ากระแสวงนี้นะคะก็ไม่ได้แบบว่า
แมน
ดับเลยนะคะยิ่งดังกว่าเดิมค่ะพี่น้องแต่ว่าจะต้องเลือกดีๆละ
อืม เอามาที่นี่ เขาเอิ้นว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
อืม
ขอวิเคราะห์เปิดแบบเขาเอิ้นว่าความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนเอ้าผู้ใดสิเดาถือเอา
ค่ะ
เอาสามคนเรา โค้งสุดท้ายแล้ว เหลือคู่สุดท้ายก็คือคู่ของ
มา อ๋อ
บอสโจยมนินทร์
อ่ะ
ค่ะ
เรามาเดากันอีกรอบ
ว่าศิลปินอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะมานั่ง commentator คู่กับบอสโจยมนินทร์เป็นใครคุณคิดว่าเป็นใคร
อืม
อ่ะ
อู้แต่แล้วมีเวลาเลือกเยอะนะหมายถึงว่าโจเนาะเพราะว่าโค้ชคู่เนี่ยเขาเปิดเผยมาแล้วสามคนใช่ไหม
อ่า มีตัวเลือกเยอะ อ่า แมน
ค่ะ
บอสโจเนี่ยมีสิทธิ์เลือกคนสุดท้ายว่าจะเอาใครไปแบบว่าถึงจะสมน้ำสมเนื้อน่ะพี่น้องคะบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาเนาะ
แมน อ่าอ่าอ่าแมนแมนแมน อืม
สมน้ำสมเนื้อนะพี่น้องคะ
ค่ะ
เพราะว่าเปิดตัวมาเพราะว่าจะเป็นแอนทั้งที่บอกไปแอนบิวจิต
แมน อืม
ท็อปนารากรอ้าวคู่บอสโจอ้าวจะมา ยังไงใครที่จะ
ไผ่
ควรค่าตรงนี้
อ่า
อ่า
ควรค่าที่จะเป็นโค้ชคู่บอสโจตรงนี้พี่น้อง
แมน
ค่ะ
ขา
เอาขอคนละหนึ่งชื่อคุณคิด
อ่ะสาวซีก่อน
ค่ะ
ว่าเป็นใครสาวสีก่อนอ่ะ
ก็ยังคิดว่าถ้าผู้ชายนะก็ยังเป็นพระเอกเข็มอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องเพราะว่า
อ่า ครับผม
อืม
ฐานแฟนคลับเพิ่นก็หลายเนาะ
เอาสาวสียืนยันคำเดิมนะ
เดิน
ยืนยันคำเดิม
ค่ะยังยืนยันคำเดิมอยู่ว่าถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็จะเป็นพระเอกเข็มกมลชัยแน่นอนค่ะ
ครับ
อื
ครับผม
ม
ให้เลือกสองไหม
เอา
เอาคนเดียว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 ก่อนเราให้
คนเดียวคนเดียว หนึ่งเลยว่าใครจะถูกอ่ะ
แต่ถ้าอีกสองคนน่ะแต่ถ้าอีกสองคนไม่พูดชื่อที่หนูคิดในใจนะหนูจะพูดนะ
อ่า อ่าโอเคอ่า
ได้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 
อ่า
อ่า
อ่าคุณ
ได้
พี่ยาย่าพี่ยาย่า
สำหรับยาย่านะคะยังยืนยันคำเดิมเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ว่าเป็นน้องอ๋อมแอม
ครับ
ค่ะ
เพราะไอ้อย่างเพราะว่าน้องอ๋อมแอมเนี่ยยาย่าเคยเบิ่งตั้งแต่น้องอ๋อมแอมประกวดในรายการ ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรแล้วน้องอ๋อมแอมมีรางวัลการันตี
ครับผม อ่า
จากเวทีไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรแล้วก็เคยมีโอกาสร่วมงานกับทาง
ครับ
Workpoint
ครับผม
ก็เลยว่าน้องออมแอมน่าจะมี ประสบการณ์ในด้านนี้แหมกับทาง Workpoint แหมแล้วก็เลยคิดว่าบอสโจน่าจะเลือกน้องออมแอมนี่แหละไปเป็นคู่เพราะว่า
อืมอืมอืม อืมเป็นไปได้
แม้เพราะว่าน้องออมแอมอาจจะใหม่บนเวทีหมอลำใหญ่หมอลำมูแต่ความกลืนความเก่ากับการร้องการลำโดยเฉพาะหมอลำเนี่ย
อืม อืม
มาอยู่ในเส้นเลือดน้องออมแอมอยู่แล้ว
อืมอ่า
นี่
อาชื่อบาโจ
ส่วนผมนะ
อ่า
ผมก็ยังเป็นคนเดิม
ค่ะ
คุณสุสายใย
อ๋อ
เอาอีหลีว่า
อันนี้ก็ช้อยของฉันคิดไว้อยู่
ด้วยว่าอะไรรู้ไหมด้วยประสบการณ์ของคุณสุสายใยที่ประสบการณ์มีมามากมายเลยนะ
อืม ค่ะ
ในวงการทั้งวงการหมอลำวงการบันเทิงกับมี่คุณสุสายใยได้ไปถ่ายละครเล่นละครอีกหลายหลายเรื่องเลยในช่องเจ็ดสีนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็น
ค่ะ
หลายเรื่องเป็นพิธีกรก็มี
พิธีกรนะเป็นพิธีกรด้วยอืม
ค่ะ
แล้วก็เพลงผลงานเพลงที่เป็นของตัวเองอ่ะมากมายเลยที่ฝากไว้ในวงการหมอลำ
อืม ค่ะ
หลายๆคณะก็คือเอาไปร้องเอาไปเต้ยกันทั่วไปก็มีเพลงของคุณสุสายใยแล้วก็ด้วยเขาเอ่นว่าประสบการณ์คุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็โดยความเก่งความสามารถผมคิดว่าคุณสุสายใยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ
อ่า อืม
ค่ะ
ของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บอสโจจะเลือกไป
กลิ่นมีกลิ่น
ค่ะ
เออ
คนมีกลิ่น
ผมชอบในความสามารถของ
ค่ะ
ชอบในความสามารถชอบในความเด่น แล้วก็ชอบในตัวตนของคุณสุสายใยอ่ะ
อ่าเป็นไปได้
ค่ะ ก็คือ
ดูมีประสบการณ์
เรียกง่ายๆว่าคุณสุสายใยนี่ก็เป็นนักร้องหมอลำนะคะที่สร้างตัวตนของตัวเองไว้ได้มาตรฐานมากนะคะไม่ว่าจะด้วยการร้องการรำนะคะแล้ว
อืม แมนแมน อืม
อืม
แล้ว
ก็ผ่านมาหลากหลายอาชีพเนาะ
ครับ อืมแล้วตอนนี้ก็ยังได้เป็นนางเอกนะ
ค่ะ
นางเอกจนถึงสิ้นฤดูกาลหมดฤดูกาลนี้เนาะก็คือก็เป็นนางเอกรจนา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าความสามารถก็คือโอ้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคุณสุสายใยน่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้เพราะว่าพระเอกเข้มนี่อาจที่จะไม่ได้เป็นนี่เพราะว่าเนื่องด้วยจัดงานรถแห่ก็ยังไม่หมด
อ่า อ๋
อืมอืม
เนาะอาจจะติดภารกิจเนาะ
อครับผม เอาสิซะยุอารมณ์อร่วยสาวสีเอาสิเอาไผ่เอาคันว่าให้บอกเลยสองซื้อเอา
อ่าอ่ะ ไม่ไม่ ก็ยังอายืนยันอยู่เพราะว่าคิดในใจก็คือถ้าไม่พระเอกเข้มก็พี่สุนี่แหละแต่ว่า
อ่า อ่ะอีกคนอ่ะ อ่าเอาสู
ก็
อืม
ฉันเอาแล้วพี่สุน่ะเธอเอา
คิดอาจจะ ก็นั่นแหละก็เหมือนพูดไปแล้วเราก็จะไม่พูดอีกเนาะเพราะว่ายังไงก็ตามมันก็เป็น
อ๋อ อ่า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 
ศิลปินในดวงใจเรานี่แหละเนาะ
ขออีกคนนึง
ฉันเหรอ
อ่า
อ่ะถ้าฉันวิเคราะห์เหรอ
อ่า เพราะมันเป็น
เขามาสายสวยสายหล่อแล้ว
อ่า
ฉันขอเป็นยายแหลมได้ไหม
อ๋อคือเอา
ยายแหลมนี่เอาสายตลกมาเลยสีสันเลย
สีสันก็แต่ก็เอาสีสันเข้ากับหัวไล่การเพลิน
อ่า
อยากได้อะไรขึ้นมาเพิ่มสีสันไหมถ้าจะเอาสีสันผมว่ายายแหลมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ว่าดีมาก
ก็ไม่แน่ ไม่แน่ เขาไม่ได้บอกว่าจะเฟ้นหาคนที่ต้องเป็นพระเอกหรือนางเอกเท่านั้นเขาเฟ้นหาดาวที่จะไปประดับวงการหมอลำ
แมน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  อืม แมน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีในสายของความเป็นตลกขึ้นมา
อืม
อ่าค่ะ
เล่นตลกได้ลำได้ร้องเพลงได้
อืม
ตลกเดี๋ยวนี้ก็มากความสามารถ
อ่า
มากความ
ใช
นะ
สามารถเอาอย่างยายแหลมก็ลำได้นะแก
่ ใช่ยายแหลมก็
ทำได้ด้วย
ลำได้ร้องเพลงเพราะแกมีประสบการณ์แกมีความสามารถตรงนี้
ลำได้ นั่นไง อ้าวเป็นไปได้ไหมล่ะ
อ่า
อ่ะคิดว่าเป็นไปได้ไหมล่ะ
ก็น่า จะเป็นไปได้เนาะ
เพราะเขามาสายสวยสายหล่อแล้วเหลือบอสโจอ่ะอ่ะสายตลกมาเลยแล้วกันเอาฟาดฟาดเพราะยายแหลมถือว่าเป็นบรมครูทางด้านหมอลำอีกคนหนึ่งเหมือนกันปูชนียบุคคลทางด้านหมอลำเพราะเรารู้จักตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเด็กๆเลยบางยายแหลมตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเลยอืม่
น่าจะเป็นไปได้เป็นไปได้ไปได้ เออเออเออใช่ใช่ใช่เนาะ แมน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  แมน เราเป็นเด็ก อ่า แต มีกระแสเรียกร้อง
เอา
อันนี้
แห้งว่า
จากคอมเมนต์
อ
จากคือม
ม
ของช่องบ่าวโจ้นะคะ
เมนต์เยอะมากคือว่ากระแสว่าเปยเปยมาว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิงได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมถามว่าได้บออันนี้เราต้องดูก่อนว่ารายการอ่ะ เขาเฟ้นหาอะไรใช่ไหม
แมน
น้องอุ๋งอิงสามารถเป็นไปได้ไหมเราก็ว่าสามารถเป็นไปได้แต่ทีนี้ด้วย
วัยวุฒิ
ประสบการณ์ของน้องอุ๋งอิง ที่จะมานั่งสมมุติว่าจะคอมเมนต์นั่งคอมเมนต์ศิลปินท่านอื่น
แมนค่ะ
อันนี้น้องจะเขาเอ่นว่า ในการกล้าพูดกล้าคิดอะเนาะ
ค่ะน้องก็
ยังย
น้องอาจจะยังไม่มี
ยังไม่
ัง
ค่ะน้องก็คือ
แต่
ยัง
ยังไม่ค่อยที่จะกล้าพูดดูจากที่น้องเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะน้องก็ยังแบบยังบ่ค่อยเว้าเก่งเนาะ
อืม ครับ แม น
แต่ด้วยว่าถ้าจะให้กระซิบข้างๆหรือว่า
อ่าอ่าอ่า
เป็นการ แสดงร่วมอะไรอย่างเงี้ยน้องอาจจะเหมาะสมนะคะแต่ว่า
อ่า แมนแมนแมน
อืม
ถ้าจะให้ออกมาแล้วมาคอมเมนต์เลยเนี่ยน้องคงสิบกล้าเว้าดอก
แมนครับอันนี้อย่าดราม่านะครับ
แมนค่ะ
ดราม่า
แมนค่ะแมนค่ะ
ขอนะอันนี้วิเคราะห์นะว่าถามว่าน้องสามารถมาเป็นกรรมการคู่ได้ไหมเป็นไปได้แต่อันนี้พูดถึงว่าเราเห็นคู่อื่นๆแล้วที่เขาเอาใครมานั่งข้างว่าบ้างใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราก็มานึกถึงของฝั่งบอสโจยมนินทร์ว่าใครบ้างที่สามารถเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ถามว่าอูอิงเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่ที่ว่าบอสโจจะเลือกใครแล้วอยู่ที่ว่าเขาอยากจะสร้างสีสันในด้านไหนถ้าสร้างสีสันในด้านเพิ่มตลกเพิ่มอะไรเข้ามาก็ยายแหลมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเป็นอีกหนึ่งคนที่ดีนะ
นั่นล่ะ แมน ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากเอาใจแฟนคลับ
ถ้า
อ่
ใช่
FC น้องอุ๋งอิงก็เอา
ากับน้องอุ๋งอิงก็ได
น้องอูอิงก็ดี
น้องอุ๋งอิง
้
ใช่อืม
ได้
แต่บอสโจก็จะเหนื่อยหน่อย
แมน
อันเนี้ยมันจะเหนื่อยที่บอสโจหน่อยเอาน้องอุ๋งอิงอะเป็นไปได้
แมน แมน
เพราะด้วยแต่ว่าเพราะด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิของน้องอุ๋งอิงอ่ะอาจจะยังไม่สามารถที่จะกล้าคอมเมนต์หรือกล้า
อ่า ครับแมน
ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่ารูปแบบรายการเป็นแบบไหนอาจจะมีการต้องคิดโชว์คิดนู่นนี่นั่นน้องอุ๋งอิงอาจจะยังประสบการณ์น้อย
แมน อืม แมนแมนแมน
อาจจะยังไม่กล้าคิดกล้าพูดหรืออาจจะยังไม่ได้แบบว่า เป็นช่วยคิดช่วยบอสโจคิดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้บอสโจอาจจะเหนื่อยหน่อย
แมนครับ อ่า
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเอาใจถูกใจแฟนคลับแน่ๆแหละ
แมนแมน
ค่ะ
อันเนี้ยถูกใจแน่
อันนี้ถูกใจแฟนคลับจริงๆถ้าได้น้องอูอิงไป
ค่ะ
ๆแมน
นั่งในรายการ เรตติ้งสูงแน่นอน
ค่ะ
แน่นอน
แต่อีกคนนึงว่าทำไมถึงพี่ยาบอกว่าคุณออมแอมเพชรบ้านแพงทำไมเพิ่งมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไมถึงสามารถมีความสามารถที่จะมาเป็น
ค่ะอืม อ่า
commentator คู่กับบอสโจได้เนื่องด้วยว่าวัยอายุแล้วก็ประสบการณ์ของน้องออมแอมเองสามารถเป็นไปได้แล้วก็หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ออมแอมหลังเวทีเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อาจจะใหม่ด้วยประสบการณ์บนเวทีหมอลำหมู่แต่คนนี้คือเก๋าประสบการณ์ด้านร้องเพลงมามาก
ใช่แมน ค่ะ แมนค่ะ แมน
เธอผ่านอะไรมามากมายในแบบว่า
แมนค่ะ
ผ่านประสบการณ์มามากมายในวงการหมอลำอ่ะ
ในวงการน่ะอืมในวงการ
แล้วพูดจากการตอบคำถามคือน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าโอ้ตอบคำถามฉับๆมาก
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมาสตันแต่
อืม
อ่า
ช่วงหนึ่งคือแบบตอบ
แมนค่ะบอช็อตไหมแม่พี่น้อง
แมน
ไม่ช็อตไมค์คือถามไปถามไปตอบเร็วมาก
แมน
ค่ะ
นะคะ
แต่ใดๆก็แล้วแต่รายการนี้นะเราก็ไม่รู้ว่า เขาให้เลือกทีเดียวเลยแล้วก็อยู่จนจบรายการไหมหรือว่าสามารถเปลี่ยนได้
อ่าต้องรอดูต้องรอชม
เราก็ต้องมารอดูเขาเอิ้นมารูปแบบของรายการก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่จังใดแหละก็คือถือว่ามวลแน่นอนสนุกแน่นอนเรตติ้งดีแน่นอนรายการนี้
ค่ะ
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 อืม
แค่เลือกกรรมการนี่ก็คือเรตติ้งกระสูดแล้วพี่น้องทุกคนต่างจับตามองหมดเลย
อุ้ย ตื่นเต้นพี่น้องทั้งสามคนเนี่ยแบบอุ้ยตายแล้วเธอจริงๆด้วยท็อปนารากรเราพูดไปเมื่อวานเองว่าเป็นท็อปแน่ๆฉันก็เดาว่าต้องท็อปนารากรเท่านั้น
อืม แมนแมนแมน ก็คือว่าพอเห็นบิวอ่ะมาคู่กับพ่อดาบส่อนแล้วคู่ต่อไปถ้าเป็นพ่อเอ๊ะเราต้องคิดถึงท็อปนารากรเลย
ใช แม่เพราะว่า
แต่ว่าเต้าหยองก็ยัง
อืมยังน้อง
ไม่ถึงเราเข้าใจไหม
ไม่ถึงยังไม่ถึง
พูดถึงความสามารถเต้าหยองว่า
ก็เอาไปรายการเต้น
อืม
เขามีความสามารถด้านเต้นด้านอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วแหละแต่ด้านร้องเพลงเต้าหยองก็ยังประสบการณ์ยังไม่มากพอยังน้อยอยู่
ยังไม่ถึงยังน้อย อืม นั่นแหละ
ใดๆแล้วคือ
ถามถึงว่าณวันหนึ่งที่พี่ท็อปติดงาน น้องเต้ามาแทนได้ไหม
มาได้ได้ ไม่ติดเลย ถือว่าได้
โอเคค่ะ กรรมการเราก็
ครับ
กรรมการคู่เฉลยมาแล้วสามนะคะพี่น้อง
สามคู่เหลือคู่เดียว
อีกหนึ่งคู่นะคะว่าจะเป็นไผนะคะ
แม่นพี่น้อง อืม
สำหรับมื้อนี้เฮาสามคนก็มาส่งข่าวส่งข่าวพี่น้องแล้วก็มาวิเคราะห์นะคะ
ครับผม
ว่า
ครับผม
คู่ที่สี่จะเป็นใครนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
เอาอย่างนี้
เห็นชอบว่าเป็นใครก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ว่าคิดว่าคู่สุดท้ายคู่ที่สี่คู่ของบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองจะเป็นใคร ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะโอเคครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เฮาสามคน
ครับ
กะสิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ